ขนาดนี้ใกล้ไป เดี๋ยววิดีโอ
กราบเรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านข้าราชการ ท่านหัวหน้าส่วนราชการเริ่มจากท่านผู้พิพากษา ท่านอัยการและก็หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับท้องถิ่น หลังจากนั้น นะครับตักน้ำและก็สงฆ์ อีกขันหนึ่ง ลากภูสายโย จากพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่ละอำเภอก็จัดพิธีเหมือนกันนะครับเหมือนกันในวันนี้ แล้วก็เช่นเจ้าคณะพระเดชพระคุณเจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการ ก็จะ มีบัญชาตรงนั้นประกอบพิธี ทุกวัน จะมีการประชุมคณะสงฆ์โดยท่านจะบัญชาลงมาอีกครั้งหนึ่ง หากว่าท่านอยู่ต่างอำเภอ ท่านก็มีโอกาสได้มาร่วมครับก็1 ปี เริ่มจาก14 ตุลาคม ถึง 14 ตุลาคมในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ กราบเรียน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ขอกราบเรียนเชิญ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ท่านชาติชายอุทัยพันธ์ เริ่มจากการถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ก่อนนะครับ และก็มาสรงน้ำ ท่านเจ้าที่จะส่งพระ นะครับขันหรือพานนะครับ ใส่น้ำเพื่อสรงน้ำพระบรมศพครับ ขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการเริ่มจาก หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดขอกราบเรียนเชิญครับ พระราชกุศล ไว้ทุกข์ให้พระองค์ท่าน1 ปี ส่วนพี่น้องประชาชนก็ตามอัธยาศัยนะครับ ทำให้ได้มากที่สุด ความกรุณานั้น เหนือพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ในโลกนี้ครับ กราบเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับ ภารกิจวันนี้ อะไร ท่านชาติชายอุทัยพันธ์ ของท่านนายกเหล่ากาชาด ภาพนี้เป็นภาพแห่งความทรงจำของพสกนิกรทุกคน มีโอกาสบันทึกภาพไว้นะครับ เราได้ร่วมทำกัน เมื่อครั้งสมเด็จย่า สมเด็จพระพี่นางมาแล้ว แต่ครั้งนี้ ก็ทุกคน ทุกหมู่เหล่า พร้อมใจกัน ได้จัดงาน